สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำกุ้งอบเกลือให้ดูนะครับ และวันนี้จะแถมเทคนิคในการเลือกกุ้งแชบ๊วยนะครับไปลุย และสำหรับเมนูกุ้งอบเกลือในวันนี้นะครับ ผมใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะ ขนาดไซส์สักประมาณ 25-30 ตัวโลนะไม่เกิน นี่ เดี๋ยวหยิบให้ดู เนี่ยครับ ไซส์ประมาณนี้ ก็ผมจะมาสอน trick การเลือกกุ้งของผมนะครับ ผมจะเลือกกุ้งจากตัวที่สีใสอย่างนี้เท่านั้นนะ เนี่ยยิ่งสีใสอย่างเงี้ยคือยิ่งสดนะครับ ส่วนข้อ 2 ผมจะเลือกกุ้งที่มีสีเขียวข้างหลังแบบนี้ทุกตัว ถ้าเลือกได้นะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นกุ้งที่เป็นกุ้งตัวเมียนะครับ มันจะมีไข่ ข้อ 1 คือผมชอบกินไข่กุ้ง ข้อ 2 เนื้อมันจะนุ่มและหวานกว่านะครับ อันนี้เป็นทริคสำคัญเลย เพื่อนๆคนไหนไม่หมายเรื่องเส้นดำหลังกุ้งอะครับ ก็ไม่ต้องเอาออกแบบผมก็ได้นะ แต่ผมจะเอาออกนะครับ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปที่ข้อของกุ้งแบบนี้ แล้วค่อยๆดึงออกมานะครับ จริงๆไซส์ประมาณ 30 ตัวโลอะเส้นดำหลังมันจะยังไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเส้นเล็กๆอย่างเงี้ย จริงๆไม่จำเป็นต้องเอาออกก็ได้นะ เดี๋ยวเอาไปลองทำกันเลยแล้วกัน เพราะวันนี้มันสดมากนะครับ ผมไม่อยากให้กุ้งมันเกิดแผลนะ เวลาเอาไปอบเกลือน้ำในตัวกุ้งจะได้ไม่ออกมานะครับ เนื้อมันจะได้แบบคงความชุ่มฉ่ำแล้วก็หวาน เมนูกุ้งอบเกลือนะครับ นอกจากกุ้งที่ต้องมีความสดแล้ว อีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเกลือนะครับ นี่ผมจะใช้เป็นดอกเกลือทะเลนะสำคัญนะครับ ต้องเป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ติดตัวกุ้งเยอะ เวลาเราไปอบนะครับ ผมจะคั่วในกระทะสักประมาณ 600 กรัมนะครับ ดอกเกลือที่ผมจะใช้วันนี้ คั่วในกระทะด้วยไฟอ่อน โอเค ประมาณ 2 นาทีนะครับ เกลือพอเกลือเริ่มร้อนปุ๊บ ผมจะเติมกลิ่นเข้าไปในเกลือนะครับ เพื่อนๆจะเคยเห็นบางคนเขาจะใส่พวกสมุนไพรจีนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมเป็นคนชอบกลิ่นอันนี้ Old Bay Seasoning เป็นกลิ่นที่ผมชอบมากเลยนะ หอมสุดๆ ผมก็จะใส่ลงไปในเกลือหน่อยนึงนะครับ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คั่วนิดนึง ใครชอบกลิ่นสมุนไพรอะไรใส่ไปได้เลยนะ จากนั้นผมก็จะมาใส่ในหม้อที่ผมเตรียมใส่ฟอยล์เอาไว้นะครับ นี่ใส่ลงไปเลยอย่างนี้ แล้วผมก็จะเอากุ้งของผมวางไปเลยอย่างนี้ ปิดฝาอบเอาไว้นะครับ จนกว่ากุ้งมันจะสุก โอเค ได้เวลา ผมใช้เวลาอบประมาณ 10 นาทีนะครับ กลิ่นโอเบโคตรหอมบอกเลย วันนี้ผมจะไม่จิ้มมากับอะไรเลยนะ ผมจะกินที่มันเป็นแบบ รสชาติเนื้อกุ้งแบบล้วนๆนะครับ เพราะว่าอะไรนะหรอ กุ้งที่ผมได้มามันสดมาก อุ้ยร้อน แล้วก็ ผมได้ใส่ สมุนไพรที่ผมชอบลงไปแล้วนะครับ ดู ชิมก่อนนะ <laughs> ผมบอกเลยนะ สดกว่านี้ไม่มีละ แล้วเนื้อแม่งอย่างหวาน แล้วเวลาหยิบขึ้นมาครับ มันไม่มีเกลือติดตัวกุ้งเลย นะ ถ้าใช้เป็นดอกเกลือใหญ่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะดีตรงนี้แหละ แต่ถ้าใช้เป็นดอกเกลือเล็กอย่างเงี้ยครับ พอมันติดขึ้นมาตรงเปลือกเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะเค็มนะ ก็แล้วแต่เลยว่าชอบแบบไหน โอ้โห ดูตัวนี้ดิ เนี่ยครับ ไข่ที่ผมบอก ต้องได้ไข่อย่างนี้จริงๆนะ เฮ้ย ดู ในตัวมันมีไข่เหรอ โอเค และนี่คือทริคในการเลือกกุ้งทะเลของผมนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย